สมัยที่ Vince McMahon เขาประชุมเขียนสคริปต์มวยปล้ำเนี่ยนะฮะเขาประชุมจนถึงวินาทีสุดท้าย แล้วมันไม่ใช่ว่ามวยปล้ำในยุคของ Vince ไม่มีสคริปต์มวยปล้ำในยุคของ Vince เนี่ยก็มีสคริปต์แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อหาซึ่ง Vince เนี่ยเอาตามสถานการณ์จริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมในเวลานั้นๆ โดยที่ Vince เนี่ยไม่ได้กลัวกระแสในสังคม Vince ไม่กลัวในการที่จะเปลี่ยนเนื้อหาเพื่อเอาใจผู้ชม Vince ไม่กลัวที่จะรื้อสิ่งที่คิดมาล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วรื้อหน้างานแล้วก็เปลี่ยนคำพูดที่นักมวยปล้ำจะใช้ในการพูดเวลาออกมาบนเวที หน้างานก่อนแมตช์เพราะว่า Vince เขาจับชีพจร ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั่วโลกที่นั่งดูบนหน้าจอทีวี ว่าเวลานักมวยปล้ำเดินออกมา เวลาเควินเนชเดินออกมาในฐานะ Big Daddy Cool Diesel เนี่ย เวลา Michaels Hickenbottom Shawn Michaels เอช บี เค เดินออกมาเนี่ย ประชาชนแฟน ๆ ที่รอดูอยู่เนี่ยเขาอยากได้ยินอะไร Vince เขาจับกระแสความรู้สึกของแฟน ๆ ในเวลานั้นในวินาทีนั้นได้ก่อนที่โชว์จะเริ่ม สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะฮะ อาชีพเนี้ยที่สร้างเนื้อหาสาระและความบันเทิงให้ผู้ชม คือการที่คนซึ่งนำเสนอคอนเทนต์เนี่ยรู้ว่าคนที่นั่งดูเนี่ยอยากเห็นและอยากได้ยินอะไร นี่คือสิ่งที่พอล เลเวกสามีของสเตฟานีเนี่ยไม่มีวันเข้าใจ เพราะว่า Triple H ในวันซึ่งมันเป็นนักมวยปล้ำเนี่ยเวลามันเดินออกมาเนี่ยนะฮะไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครโห่ร้อง ไม่มีใครเชียร์ทุกคนบอกว่า boring boring น่าเบื่อน่าเบื่อกลับไป ผมเนี่ยนะเห็นใจจอห์นพอลเลเวกเพราะผมดูเขาตั้งแต่สมัยเขาเริ่มปล้ำที่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู พอลเลเวกเนี่ยหน้าตาดีหุ่นดี แต่ว่าไม่มีเสน่ห์น้ำเสียงไม่มีพลัง พูดหาอะไรไม่เป็น คิดคำพูดไม่ออก พอออกมาปล้ำสดปล้ำได้พูดไม่ได้ พอลเลเวกเนี่ยกว่าที่จะมาเป็นตัวท็อปเนี่ยคือต้องพึ่งพาสเตฟานีให้ดันเต็มที่ และแต่งเพลงพิเศษของ Motorhead ที่เพลงมันเพราะมาก มันเพราะจนไม่ว่าใครออกมาปล้ำเลยนะฮะ มันก็สนุกคือเพลงมันดีขนาดนั้น My Time เคยได้ยินไหม ถ้าคุณไม่เคยได้ยินเข้าไป Google พิมพ์ My Time Triple H แล้วเพลงนั้นนั่นแหละคือเพลงซึ่งไม่ว่าใครออกมาปล้ำมันก็ดีทั้งนั้น เพราะสเตฟานีเดินออกมาด้วย ลูกเจ้าของบริษัท Triple H ไม่เคยเข้าใจ และผมพูดในแบบที่ผมเสียดาย เพราะว่าคือผมโตด้วยการบูชาคนพวกนี้ Triple H เป็นหนึ่งใน ห้า คน ซึ่งเป็นสมาชิกของเครือข่ายเพื่อนฝูงนักมวยปล้ำที่มีอิทธิพลมากที่สุดแห่งยุค เราทุกคนเคารพและ in love และบูชา The Kliq นะฮะ ผมจะตายไปกับชอนวอลแมน เควินเนช สกอตฮอล ชอนไมเคิลส์และ Triple H ห้าคนนี้ตาย ผมจะตายไปด้วย แต่ในวันนี้มึง Triple H มึงทำ Product พังละโวย มันไม่มีใครบอกมึงหรอก มันไม่มีใครบอกคุณ เพราะคุณคือลูกเขย Vince และคุณคือสามีสเตฟานีไม่มีใครบอกคุณหรอก อาจจะมี The Rock คนเดียวที่กล้าบอก แล้วภาษาอังกฤษระยะหลังของผมเนี่ยมันก็เริ่มสนิมขึ้น ถ้าให้ผมพูดทั้งหมดนี้เป็นภาษาอังกฤษณเวลานี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดได้ ภาษาอังกฤษผมไม่ได้ใช้นานมันก็เริ่มสนิมขึ้น ผมก็เลยพูดภาษาไทย มีคนแปลได้ไหมแปลเนี่ย เอ ไอ แปลได้ไหมแปลแล้วส่งไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Headquarter เนี่ยให้ผู้บริหาร ที เค โอ ดูอะ Triple H ทุกวันนี้ประชุมล่วงหน้าในการกำหนดสคริปต์ของมวยปล้ำสามเดือน วางไว้เลยว่า character นี้ต้องมีสีสันอย่างไร ต้องพูดอย่างนี้ storyline สคริปต์ล่วงหน้า เขียนล่วงหน้า ประชุมคณะกรรมการ Creative Triple H นั่งหัวโต๊ะในห้องประชุม วางแผน สามเดือนล่วงหน้าว่าเดี๋ยวเจดคากิลต้องดันอย่างนี้ อย่างงู้นอย่างนี้ปะโถเอ้ย ถ้า Vince อยู่นะฮะ Vince บอกให้เจดคากิลเนี่ยเดินออกมา แล้วก็ทุ่ม power bomb Becky Lynch เนี่ยฮะ ทะลุหักคาโต๊ะไปแล้ว จบแล้ว นี่กลายเป็นว่า Triple H ใช้เวลาแต่งเติมสร้างสีสันนู่นนี่ ให้บรรดา โอ้โห diva Women's Wrestler ดูออกมา glamorous นู่นนี่ถึงเวลาวางสคริปต์ไว้ถึงเวลากลายเป็นละครน้ำเน่า ที่ดำเนินเรื่องช้าที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมา ยิ่งกว่าละครน้ำเน่าของไทยในอดีต Young and the Restless One Life to Live Days of Our Lives General Hospitals ชิดซ้ายหมดเลย แม้กระทั่ง The Bold and the Beautiful ครึ่งชั่วโมง ยังชิดซ้ายเจอน้ำเน่าของความช้าของการเป็น Product ของ ที เค โอ ซึ่งออกอากาศใน Netflix ยุคนี้ นอกเหนือไปจากนั้นได้เงินฟรีจาก Netflix อีก Netflix ก็รวยมากจนโง่ เคยเจอไหมรวยมากจนโง่อ่ะผมเจอตลอดรวยมากจนโง่ ยอมจ่าย ห้าพัน ล้านดอลลาร์ ซื้อ Product Guarantee Contract ห่วยขนาดไหน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ได้ ปีละ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ไม่ต้องหาโฆษณาเลย Product ห่วยกว่ายุค ไนน์ตี้ส์ ไม่รู้กี่เท่า War Games คือ shit show ผมเหลือแค่แมตช์สุดท้ายของซีน่าที่ผมจะดู เพราะว่ามันก็เกิดมาในยุคตอนที่ผมยังยังหนุ่มอยู่ แล้วจะดูด้วยน้ำตาฮะ ผมดู Product นี้มาตั้งแต่ หก ขวบ ยันอายุ สี่สิบแปด ผมต้องเลิก แล้วมันไม่มีทางออกด้วย สูตรเดิมที่ The Rock จะเข้ามาเขย่า The Rock ก็นอนนับตังค์อยู่บ้านแล้วนะฮะ The Rock ไม่อยากจะเข้ามายุ่งแล้ว เข้ามายุ่งก็โดนด่า Vince ก็มีเรื่องอื้อฉาวเยอะแยะมากมายจนก็นอนอยู่บ้านแล้ว อีกไม่นานอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะฮะ ก็จะเป็นวันเศร้าโศกอีก คือ Product ที่ดีที่สุดที่เรามีเนี่ย ผมรู้สึกว่า Triple H เนี่ยมันมองแฟนๆมวยปล้ำเป็นของตาย แฟนๆมวยปล้ำเนี่ยเราคือของตาย คือเราไม่มีอย่างอื่นดูที่ทำให้เรามีความสุข เรามีสิ่งนี้ซึ่งเราดู แล้วพอคุณทำของดีสิ่งเดียวที่ดีที่มีที่เราดูมาตั้งแต่เด็ก ให้มันห่วยแตกเนี่ยนะฮะ คือเราไม่มีที่ไปวะเหมือนเพลงของพี่ทัชอะไม่มีที่ไปเว้ย ผมดู เอ อี ดับเบิลยู ผมก็ enjoy Megan Bayne ผมก็ enjoy blood and guts แต่ว่ามันก็ยังขาดบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็น main show ซึ่งมันต้องมีที่เป็นของ WWF เดิมเนี่ย แล้วไอ้สิ่งที่น่ากังวลที่สุดเกี่ยวกับสถานการณ์ในวันนี้ก็คือว่ามันแย่ได้ขนาดนี้เนี่ยขนาดคนเขาด่ากันทั่วโลก แล้วค่าตั๋วก็พุ่งสูงขึ้น รายได้ก็ได้เหมือนเดิมจาก Netflix มันเป็นเหมือนนักบาส เอ็น บี เอ อะที่เล่นไม่ได้เรื่องแล้ว แต่ว่าด้วยความที่สัญญาเซ็นและเป็น guarantee contract เนี่ยได้เงินเยอะอยู่ดี ปีละไม่รู้กี่ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยที่ไม่ต้องทำอะไรซึ่งได้เรื่องเลยอะ WWE ในวันนี้นะฮะเหมือน Kawhi Leonard นะฮะเหมือน Kawhi Leonard Triple H ยังภูมิใจอยู่เลยประชุม สาม เดือนล่วงหน้าคำพูดซึ่งต้องออกมาจากนักมวยปล้ำและลีลาในการออกมาและ storyline ที่ต้องเดินหน้าไปเนี่ยมันต้องกำหนดในสัปดาห์นั้นๆ ทีเดียว ตามเรื่องราวของความรู้สึกซึ่งเกิดขึ้นจริงระหว่างนักมวยปล้ำ behind the scene ความไม่ยอมใช้ real life heat และความไม่ยอมพัฒนา real life storyline จากนักมวยปล้ำในทุกระดับในทุกตำแหน่งให้ขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์แบบที่สมัยก่อน Vince McMahon ทำเนี่ย คือจุดตายของ Triple H แล้วมันเหมือนกับว่า Triple H เนี่ยไม่ต้องการให้นักมวยปล้ำจากยุคนี้มีโอกาสที่จะสร้างความเป็นซูเปอร์สตาร์ของตนเอง มันเหมือนกับว่า Product ในวันนี้ Triple H ตั้งใจกดไว้ให้มันห่วย เพราะว่ากลัวว่าเด็กรุ่นนี้จะสร้างความยิ่งใหญ่และมี legacy ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าตนเองและพรรคพวกในอดีต กลัวว่ามันจะมีคนซึ่งยิ่งใหญ่ไปกว่าตัวเอง ก็เลยกดทุกคนให้มันน่าเบื่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้เหลือแค่อะไรให้เราเชียร์ คุณทำมีท่าไหนจนเหลือแค่โรมันเรนส์กับ Brock Lesnar ที่ออกมาปล้ำกันใน War Games แล้วอย่างอื่นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ถ้าอย่างนี้ผมไปดู Harley Cameron ของ เอ อี ดับเบิลยู ดีกว่า อย่างน้อยเขายังตั้งใจ คืออย่างน้อยไอ้โทนี่คานเนี่ยนะฮะ แม้ว่ามันจะเป็น dork หรือเป็น mark ขนาดไหน มันยังตั้งใจทำงาน ไอ้โทนี่คานเนี่ยลูกของชาฮิดคานเนี่ยลูกเศรษฐีเนี่ยคาบช้อนเงินช้อนทองมาเนี่ยลงทุนเอาเงินของพ่อตนเองมาทำกับ เอ อี ดับเบิลยู จนไม่เหลือตังค์เนี่ยนะฮะ อย่างน้อยโทนี่คานเนี่ยมันยังตั้งใจ book มันยังตั้งใจทำคอนเทนต์ ทุกวันนี้ Triple H ทำ shit show ที่เป็น WWE แม่งน่าร้องไห้